ของคุณปฏิวัติกำจัดภัยนะครับ นักขายมือทองครับ เป็นผู้ที่เรียกว่าได้ผ่านเรื่องของรางวัลมาแล้วนะครับ มากมายครับ เรื่องการขายเป็นนักธุรกิจดีเด่นนะครับ ประจำปีนี้นะครับ ดูเลยครับท่าทางเขามวยไหมครับ มวยไทยไหมครับดูนี่ครับ ดูแนวการชกเขาดูการออกหมัดครับ ดูการออกหมัดครับ ดูครับการออกหมัดอืมไม่มีเสียงนะครับมีแต่เสียงนะครับเอออะไรครับอะไรครับ นี่ครับ เอเอครับเอเอต้องต้องเรียกเรียกรถเลยรถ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 เอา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 รถเอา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 ถีบหน้าโอ้โหถีบเลยครับ no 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 ซ้ายขวาครับแฮบซ้ายครับ เอาหมัดตรงครับหมัดตรงเอาศอกครับพลาดครับพลาดครับหมัดศอกอะไรครับศอกครับศอกครั้งนะครับศอกครั้งครับศอกครับศอกครับแตกแล้วครับแตกครับแตกครับแตกครับ